สวัสดีครับสบายดีสบายดีบ่าวโบ
สำบายดีบ่าวทองโอ้
สบายดีเบิร์ดสุภูสุคนมามื้อนี้ก็สิออกต่างจังหวัดกับบ่าวโบพี่น้อง
ไปพาบ่าวทองไปเที่ยวต่างจังหวัดพี่น้องเอ้ยเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทย
ไป ไปเบิ่งถนนหนทางนำกันพี่น้อง
นี่คือถนนพี่น้องเอ๋ยถนนเมืองไทยบ่าวทองเป็นจังไดเห็นแล้ว
โอ้โหพี่น้องเอ้ย เบิ่งทางด่วน อุ้ย เขาเฮ็ดได้จังไดวะนี่
อืมจังไดก่อนนะไอ้
ทางด่วนนี่บ่เขาเขาเอิ้นทางด่วนบ่นี่
ถ้าค่อยนะบอกว่าทางลอยฟ้าได้ไอ้
ทางรถไฟฟ้า
แต่ว่า
อ๋อ
อ่า คนไทยมันมาทางมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก
แม่นติป๊าโธ่ โอ้ยตื่นตาตื่นใจอีหลีสุดยอด แม่งเสาคือเขาเขาเขาคือเฮ็ดถี่แท้วะ เนาะ
เขาเอทีกับเพราะว่าเพื่อความแข็งแรงได้ไอ้
มีเฮ็ดห่างๆบ่ได้ติ
เพิ่นก็จะให้มันมีความแข็งแรงเพราะว่าเป็นอ่าถนนที่มีรถแล่นหลายได้อ้ายข้างบนอาจจะเป็นรถสิบล้อ หรือว่ารถบรรทุกหนักที่เพิ่นจะแล่นบนด่านข้างบนน่ะเพิ่นก็เลยเฮ็ด เสาถี่ๆเพื่อรับน้ำหนักได้อ้ายเพราะว่าเป็นเส้นทางที่สวนกันไปกันมาตามนั้นเด้อ้าย
โอ้สมพอดอกเสาทั้งใหญ่ทั้งถี่หนู เพราะว่า ข้อยเฮ็ดนี่ คือสิหลายเติบเนาะเบิดหลายเติบเนาะงบเนาะ
หลายนี่คือเงินแม่นบ่อ้าย
เออ เงินคือสิหลายเติบเนาะ
ก็ตามที่บาวโบไปเห็นเด้อบ่าวทองเด้อตามข้อมูลก็ประมาณ โอ้แสนล้านพู้นเดะอ้าย
ป๊าดโธ่ ต้องมันมีเงินหลายเนาะ รวยอีหลีหลอวะโอ้สุดยอดเว้ย
หลายเด้ออ้ายระยะทางนี่เอ๊บ่แน่ใจเด้อพี่น้องถ้าเว้าผิดเว้าถูกระยะทางนี่จากบางปะอินไปสิ้นสุดอยู่ที่โคราชพี่น้องทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เส้นนี้อาจจะเป็นเส้นทาง ระยะยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรได้อ้าย
โอ้
นี่แหละสุดถึงเลย
ทึ่งๆๆสุดยอดฝีมือคนไทย บ่น่าเชื่อเลย
อ้ายเชื่อบ่ว่านี่คนไทยเฮ็ดเองสร้างเอง
ก็สิเชื่อแหละทำอิฐก็ ว่าบ่น่าเชื่อเดะบัดนี้เบิ่งเห็นเขาเฮ็ดโอ้ยมีแต่คนไทยทั้งนั้น ถือว่าสุดยอด เก่งเก่ง
ว่า ออนซอนหลายว่าอ้ายออนซอนหลายเวลาข้อยมานะอ้ายนะข้อยมาถนนเส้นนี้ยามใด
ออนซอน
ยามใดนะข้อยสิมักถ่ายวิดีโอเด้อ้ายเพราะว่า มันเป็นวิววิวธรรมชาติที่บ่คือกันแต่ละมื้อแต่ละวันก็สิต่างกันถนนเส้นเดียวอยู่อ้ายแต่ว่าการสัญจรหรือว่าการเดินรถการขับรถของผู้คนที่ใช้ถนนเส้นนี้บ่ว่าสิเป็นแดดออกบ่ว่าสิเป็นฝนตกบ่ว่าสิเป็นฟ้าครึ้มยามมืดยามแลงโอ้ยวิวดีขนาดไหนเอ้ย
เออ เอ อวิว สุดยอดเดะ ถือว่าวิวดีอยู่ มักๆๆโอ้ยข้อยอยากให้บ้านข้อยเป็นจั่งซี้เดะเนาะ ข้อยเลยอิจฉาอิจฉาอีหลีหลอ
มันเป็นจั่งซี้เดะอ้ายตามที่เจ้าเห็นถนนนี่นะ เจ้าเหลียวเบิ่งแล้วเจ้าจินตนาการไปถึงหยังเปรียบเทียบเบิ่ง
นี่บ่
แม่น
เปรียบเทียบกับ
จินตนาการเราที่เราสะออนมันว่ามันคืออิหยังนะอ้าย
โอ้ความเจริญความเจริญแล้วก็ความ
เออ ป๊าด
อลังการยิ่งใหญ่ ถนนหนทางมันกว้างใหญ่จั่งซี้อะนะแล้วก็มีถนนลอยฟ้าจั่งซี้ทางทางด่วนแต่ว่าอยู่บ้านข้อยมันบ่มีเดะ
จั่งซี้เดะอ้ายที่ข้อยเห็นนะอ้ายป๊าดข้อยเห็นว่า เขาสร้างทางสูงสูงขึ้นไปจั่งซี้นะอ้ายสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนเนี่ยเบิ่งเขาเฮ็ดสูงสูงจั่งซี้ งึดเขาว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดนะอ้ายท้องนั่นแหละก็เขาเอาเงินมาแต่ไสมาเฮ็ด ในความคิดของข้อยนะเฮ็ดถนนยาวไปผ่านป่าผ่านดงผ่านภูเขา เขา บ่มีความท้อบ่มีความอิดบ่มีความเมื่อยบ่น้อแล้วเขาเอาปูนขึ้นไปเทขึ้นไปถอกขึ้นไปอัดให้เป็นตอม่อให้เป็นเสาให้เป็นถนนบนท้องถนนนี่ โอ้เคยเฮ็ดได้จั่งใดอ้ายงึดคือกันเดะอ้ายอ้ายเคยงึดบ่
งึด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 ก็ยังว่าเขาเฮ็ดได้จั่งใดวะ ก็ยังงึดอยู่ นี่นะธรรมดาเขาเฮ็ดอยู่ลุ่มแม่นบ่เฮ็ดอยู่ไอ้นี่นะอยู่
อืม
พื้นดิน
อืม
อันนี้เขายกขึ้นสูงนี่ ก็ยังงึดอยู่เขา เฮ็ดแนวใดวะมันจั่งเป็นทาง
อืม
เวลาเขาเทปูนเวลาเขาโอ้ย หลายอย่างหลายแนวแต่ว่าเห็นกับตานี่ก็อึ้งเลย เขาเฮ็ดกันได้จั่งใดวะ
เจ้าเคยเห็นในไสปกติทั่วไปแล้วทางเส้นนี้
ทางเส้นนี้บ่
แม่น
อืม อันนี้หาหาก็เห็นกลางวันนี่แหละเพราะว่าคือ
แม่นบ่
แม่นอันนี้ มีแต่มื้อเดียวนี่แหละเห็นกลางวันส่วนหลายจะมาแต่กลางคืน มันบ่ค่อยเห็น
เบิ่งแล้วนายท้องบ่ดีพู้นปานหลุดมาในเมืองเมืองหนึ่งเด้อ้ายเพราะว่าเห็นเสาสูงสูงสายตาเราเหลียวไปอ้ายเป็นเสาเป็นเสาเป็นเสาเป็นปูนมาเชื่อมมาต่อมาประดิษฐ์ประดอยกันกลายเป็นเส้นทางที่แข็งแรงกลายเป็นเส้นทางที่รับน้ำหนักรถได้อ้ายเบิ่งมุมนี้เห็นกังหันลมโอ้
แม่น เออ เออ โอ้กังหัน กังหันใหญ่
ป๊าด
พัดลมใหญ่
พัดลมใหญ่
อยู่หม้องอยู่ไอ้เทิงภูพี่น้อง
ป๊า ด เพิ่นพัดให้หยังน้อ คือสูงแท้
โอ้คือ ป๊าเขาสร้างเฮ็ดเนาะเฮ็ดพัดลมใหญ่ เอาไปพัดหยังวะ พู้นน่ะหลายอันอยู่
ตามที่ข้อยเห็นนั่นอ้ายเป็นเครื่องกังหันที่ผลิตไฟฟ้าเด้อ้าย
โอ้
ความอลังการของเส้นทางนี้นอกจากที่เราเห็นนี่นะอ้ายนะด้านบนเขายายเที่ยงจะมีเขื่อนน้ำขนาดใหญ่
ผลิตไฟ แม่นติ
แม่นอ้ายแม่น
ว้าว หือ มันอยู่บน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 เขาอะมันยังมีไอ้ ไอ้เขื่อนเขื่อนเขื่อนอิหยังเกาะ
เป็น
อ่างอ่างน้ำบ่
เป็นอ่างเก็บน้ำที่เพิ่นจะ ปล่อยลงมาเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเด้อ้าย
เอ้า มันอยู่บนเขามันคือจะบ่มีไอ้อ่างน้ำเขาเอาน้ำมาแต่ไส
บ่าวโบเองก็สงสัยคือกันเด้อ้ายเอ้ยน้ำที่เพิ่นเอาขึ้นไปนะจากข้อมูลก็เพิ่นบอกว่าสูบจากเขื่อนลำตะคองขึ้นไปแล้วปล่อยลงมาให้เป็นแรงดันเพื่อผลิตไฟเด้อ้ายเด้
โอ้โอ้เขาเขาดูดจากไอ้เขื่อนน้ำนี่บ่
แม่นแล้ว
ขึ้นไปนั่นน่ะ
แม่นแล้ว
มันสูงขนาดนี้มันดูดขึ้นติ
โอ้บ่แน่ใจเด้อบ่าวทองเอ้ยอันนี้ก็ได้บ่มีข้อมูลจักเทื่อบ่าวโบก็ได้
บ่ โอ้ยถ้าผู้ใดฮู้บอกได้เด้อพี่น้องเขาเอาขึ้นได้จั่งใดพู้น เขาสูงๆหนึ่ง
จากมุมนี้อ้ายเหลียวเบิ่งไกลๆเหลียวเบิ่งไกลๆความอลังการของทางด่วนลอยฟ้าเมืองไทยอ้ายเหลียวเบิ่งไปเห็นบ่อ้ายเห็นบ่
โอ้ยเนาะ ข้อยละงึดงึดเขาเฮ็ดได้จั่งใดน้อ น้อๆๆๆ
ออนซอนบ่
ออนซอนสะออนเด้
<laughs> อ้ายเอาจั่งซี้ถ้า มีคนหรือว่ามีเจ้าของถนนหนทางนี่นะ เพิ่นยกให้อ้ายเอ้าถ้าเจ้าอยากได้ให้เจ้ายกเอาไปเลยเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดอ้าย
โอ้ย ความอยากได้ก็อยากได้แหล้วสิให้ยกไปมันก็ยกบ่ได้แหล้วเนาะมัน โอ้ยยอมแหล้ว <laughs> คันสิให้ยกเอา มันก็ยอมแหล้วมันก็ยกไปบ่ได้แหล้ว
<laughs> นอกจากวิววิวถนนหนทางอ้ายมอเตอร์เวย์ข้างทางอ้ายก็สิเห็นภาพบรรยากาศของเขื่อนน้ำลำตะคองเด้อ้าย
อา โอ้บรรยากาศสวยงามอีหลีพี่น้อง พู้น น้ำลำตะคอง อันนี้อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้อที่ได้มาไอ้ลำตะคองเพราะว่าปกติหั้นมามาฮอดนี่ยามใดก็มีแต่มืดมืดมืดตลอด อันนี้ก็เป็นครั้งแรกแหละที่มากับบ่าวโบ้ เป็นกลางวัน ได้เห็นแบบ จะจะแจ้งชัดเจนอีหลีอีหลอนี่
บ่าวโบบ่าวโบเองก็เชื่อเด้บ่าวทองเพราะว่า อาจจะมีหลายต่อหลายคนที่บ่ทันเคยเห็นนะ
แม่น
และก็ยังมีอีกหลายต่อหลายคนที่อยากมาแล้วบ่มีโอกาสได้มา
อืม
มื้อนี้ถือว่าเราได้มาเห็นทางต่างจังหวัดของประเทศไทยนี่แค่ทางต่างจังหวัดเด้อ้ายถ้าเป็นทางในกรุงเทพจะอลังการขนาดใด
แม่นๆๆโอ้ยถ้าอยู่กรุงเทพนี่แฮ่งสิกว่านี้แหละเนาะ สิบ่เป็นสองสามชั้นพู้นบ่ อยู่กรุงเทพ
อันนี้แค่จุดจุดหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งมุมมุมหนึ่งเองในอ้ายของถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก เพราะว่าถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นี่เริ่มจากพู้นแหล้วอ้าย ทางบางปะอิน
โอ
แล้วไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
้ โอนไปไปสุดอยู่จังหวัดนครราชสีมาบ่นี่
แม่นอ้ายม่นนี่เป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่ตัดผ่านถนนตรงเชื่อม ตรงช่วงเขื่อนลำตะคอง
โอ
ตรงชุอ่าช่วงค้ลองไผ่อาจจะเป็นอีกช่วงช่วงหนึ่งที่เพิ่นยังก่อสร้างบ่แล้วเสร็จอาจจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังของเราแต่ว่าส่วนนี้เวลาเราผ่านถนนไปเราจะมองเห็นมุมวิวสวยงามขนาดไหนเอ๋ย
โอ้ โอ้นี่ๆๆวิวพี่น้องโอ้ย ป๊าโธ่ยาวขนาดเนาะ ยาวขนาดพี่น้องเอ้ย อู้ข้อยเลย ข้อยยอมแล้ว ยอม
<laughs> นี่แหละอ้ายเชื่อว่า คนทั่วโลกหรือว่าคนต่างประเทศหลายๆคน อาจจะทึ่งและตะลึง ในการก่อสร้างของคนไทย
แม่น
ในภูมิภาคอาเซียนนี่นะอ้ายนะประเทศไทยถือว่าพัฒนาหลายเด้อ้าย
ถือว่าสมควรอยู่เบิ่งนี่ คันสิเว้าเรื่องถนนหนทางลอยฟ้านี่ประเทศไทยนี่คือสิอันดับหนึ่งมั้ง เนาะ
แม่นอ้ายแม่นจากที่เราบ่เคยเห็นนะเราบ่เคยเห็นเราก็ได้มาเห็น
แม่น
ถ้าสิเทียบว่าเอ้ยไอ้ญี่ปุ่นเกาหลีเออบ่เคยไปเห็นเอาภาพความจริงตอนนี้ก่อนมาให้เห็นก่อนมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่ามันอลังการขนาดไหนมันใหญ่โตขนาดไหนมันน่าทึ่งน่าตะลึงขนาดไหนเพิ่นสร้างหนทางลอยฟ้าที่ยาวข้ามจังหวัดได้คนไทยนี่มันถือว่าสุดยอดลงทุนเองเอาเงินมาสร้างเองเฮ็ดเองออกแบบเองทึ่งเนาะพี่น้องเนาะบางท่านมันก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยโอ้โฮ
เออ สุดยอด
สุดยอดเลยทางนี้ปลอดฝุ่นบ่มีฝุ่นเชื่อมต่อกันหลายๆเส้นทางบ่ว่าจะเป็นทางบ้านนอกชนบททางหมู่บ้านทางตำบลทางอบตจนกระทั่งทางต่างจังหวัดเชื่อมต่อหากันและกันอ้ายมาฮอดฝั่งนี้ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะอ้ายที่เพิ่นสิ้นสุดแล้วในการก่อสร้าง
โอ
จุดจุดอื่นมุมอื่นอาจจะเข้าไปอีกช่วงช่วงหนึ่งนะอ้าย
้ แม่นติ
แม่นแล้ว
ป๊าโธ่ข้อยสะละสะออนอีหลีดอก อู้ อยากได้เดะ คักคักคัก
จังว่าสะออนคักสะออนแหน่อ้ายเอ๋ยนี่ก็เป็นอีกช่วงช่วงหนึ่งมุมมุมหนึ่งนะอ้ายเด้อที่เราได้เห็น
เออ
ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปอ้ายก็ไปถ่ายจุดมุมไหนก็ ก็แล้วแต่ที่เป็นจุดช่วงก่อสร้างก็แล้วกันนะอ้ายเด้อจุดนี้ถือว่าเบิดเพียงส่ำนี้เด้ออ้าย
อ่า แม่นบ่ นี่พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอกทีนี้ก็สิเอาภาพบรรยากาศถนนหนทางที่ สวยงามอลังการ นี่แหละที่ได้เห็นแบบกับตาเลยทึ่งเลยพี่น้อง เอาสำหรับครับคลิปนี้ก็สิ ลาส่ำนี้แหละ เดี๋ยวสองอ้ายน้องก็สิเดินทางต่อเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่ รอบหน้าเนาะ พี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าศิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก่อนจากก็ลืมกดไลค์ให้บ่าวทองเป็นกำลังใจให้บ่าวทองสนับสนุนบ่าวทองโดยการบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
แม่น สบายด
สบายดีบ๊ายีบาย
บาย